บ่ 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 มันบ่แม่น
อีหยังนี่ เถียงกันเรื่องหยังนี่ ไข่มดแดง
ไข่
แล้งมา แล้งมาสิเอาเป้งมาใส่
เป็นแม่เป้งกับไข่อันใดมาก่อน
แม่เป้งกับไข่
เป็นแม่เป้งก่อน
เราอันมดแดงคาบไปให้หยังกิน
คาบไปสู้ คาบไปสู้กันกินนั่นล่ะ
สู้กันหน่อย สู้หยังกันหน่อย สู้หยัง
ก็สู้หมู่สู้ใหญ่กินกันนี่ล่ะ
เอ้า
สู้
ยากนำไข่มดแดงแล้วบาด
ตัวมดแดงนี่มันบ่กิน มันบ่กิน มันสิคาบไปให้แม่เป้งเพื่อสิออกไข่ เอ้ย
กูบ่เห็นว่าไป
วิทยาศาสตร์
ไปแม่เป้งไปก่อนเทื่อหรอก หนี หนี
มึงแง่เบิดแล้งนี่
มึงแง่เบิดแล้งก็บ่ได้แม่เป้งอะ
มึงแง่ไปไส มึงกันพ่อแม่เป้ง
นี่ คันได้
มึงแง่ไปเลย
ได้
คันได้แม่เป้งมาตัวนึงกูให้ 100,000
มึงสิได้อยู่ทั่วแม่เป้งอะนะ
โทรศัพท์เปิดสิ
เอา
มึงแง่เบิดเลย กูจะมึงแง่ไปตั้งไสก็ตาม
เออ เอา บาดนี้ เอา
ไข่แก่แล้วมันจะเป็น
มันจะบ่คือปวกเด้
แม่นางอะนะ
ปวกมันสิมีอัน
เออ ปวดหัว
นางพญาเด้
เออ
ปอสี
แม่น
แม่เป้งมาก่อนไข่บ่นี่แม่เป็นไปบ่ได้ ไปแง่นางใดบ่ได้ว่าแม่เป้งก่อนจักเทื่อ มีแต่
ละลาย ได้ไข่มันก่อน
มันเป็นละลายน่ะ
เอ้า บาดนี้
ก็ได้ไข่มันก่อนเด้
ไอ้ยังแท้
ได้ไข่มันก่อน
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง เออ มันมีไข่ผากกับไข่ตรง
สรุป
หมู่ไข่ผากมันจะเป็นแม่มดดำ
เป้งเป้งหนึ่งมันออกเลยโต
ไข่กอดเอียง
ไข่
มันบ่ออกไข่
แล้ว
เป็นเป้งเดี๋ยวขึ้นตายเลยแม่เป้งเนี่ยนะ
เป็นแม่เป้งบินออกมาเลย เอา ปีกโลนไตงอแงกเมื่อกี้เขาเห็นนั่นน่ะ ตาย
เก็บ
เรียนวิทยาศาสตร์บ่ผ่าน เพราะว่าเรียนวัด
เอาส่ำนี้ละ เถียงกันลงละ